รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ฮิตติดดินลูกทุ่งดาวติดดิน ฮิตติดดินว้าวครัวติดดิน ฮิตติดดินเที่ยวไทยติดดิน ฮิตติดดิน ลูกทุ่งฮิตติดดิน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต้อนรับเข้าสู่รายการฮิต
ฮิตติดดิ
อยู่กับเราสองคนวันนี้ครับเบส
น
ทิณกรครับ
และหลานหนุ่มบัญชาครับ
รายการที่นำเสนอวิถีชุมชนวิถีพอเพียง
และศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้านทั่วไทย
และวันนี้นะครับบรรยากาศดีมากๆเลยเราสองคนเดินทางมามุ่งสู่ภาคอีสานกันอีกแล้ว
ครับผมพี่เบส ไปอีสานอีกแล้วบ่
ใช่แล้วครับผม
ไม่ถนัดเลยอ่ะไม่ถนัดเลยอ่ะ
นึกผม นึกโอ้ ไม่น่าเชื่อเลย <laughs> นะฮะวันนี้เรามาอยู่กันที่เขาใหญ่นะครับและจะมุ่งหน้าตรงไปที่วังน้ำเขียว
<laughs> ครับ วังน้ำเขียว
วันนี้นะครับดาวติดดินของเราเนี่ยเป็นเกษตรกรที่อยู่ที่วังน้ำเขียวครับเขาใช้บั้นปลายชีวิตของเขาอย่างมีความสุขมากๆเขามาทำเกษตรอินทรีย์นะครับเขามาทำการวิจัยเกี่ยวกับเรื่องของไส้เดือน
ครับผม ครับพี่ อู้ ไส้เดือนไอตัวยาวๆนี่นะที่
ตัวยาวๆกระดึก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 อยู่ในดิน
อ๋อ
แต่เขานำมูลของไส้เดือนเนี่ยมาทำประโยชน์กับพื้นดินของประเทศไทย
อ่าฮะ ว้า
แน่
วขนาดนั้นเชียวสำหรับในช่วงครัวติดดินวันนี้นะครับจะพาพี่เบสเนี่ยแล้วก็คุณผู้ชมทางบ้าน
ครับ
ไปชมและไปชิมในเรื่องของน้ำสลัดพี่
น้ำสลัดโอ้ยที่ไหนก็มี
อ่าฮะ สลัด
หาซื้อที่ไหนก็ได้
สลัดสลัดเอ้ยพี่แต่สูตรของลุงเบิ้มเนี่ยเขาสุดยอดเลย
อย่าบอกนะว่าทำน้ำสลัดเอง
ไอ้ยะแน่นอนแน่นอนอยู่แล้วเดี๋ยวพาไปชม
โอ้ ย เจ๋งสุดๆเลยนะครับพอทานอิ่มท้องกันเสร็จแล้วเราก็ไปเที่ยวกันต่อนะครับในช่วงของทั่วติดดินวันนี้จะพาหนุ่ยแล้วก็พาคุณผู้ชมไป adventure แบบมันๆเลย
ครับผม ครับ ไอ้ยะไปปีนต้นไม้
สนุกสนานสุดๆจิ๊ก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 เลยนะฮะ
ใช่เหรอ
อันนั้นเล่นซนเหลือเกินทั้งหมดนี้พบได้ในรายการฮิตติด
ฮิตติดดินอยู่แบบพอกินชีวิตติดดินก็มีความสุขได้ว้า
ดิน ลุยเลย
วไป
ลูกทุ่งฮิตติดดิน
และเข้าสู่ช่วงดาวติดดินนะครับ ผมจะพาคุณผู้ชมนะฮะแล้วหนุ่ยเนี่ยมาดูไส้เดือนแต่พอพูดไส้เดือนหนุ่ยหายไปเลย หนุ่ย
อ้าวพี่เบส
อ้าว เอาไปเอาอะไรมาล่ะหนุ่ย
อ้าวก็เห็นพี่บอกว่าวันนี้จะพามาหาไส้เดือนผมก็ต้องเตรียมอุปกรณ์ตกปลามาพี่
อ๋อ เอาไปเป็นเหยื่อตกปลา
ตกตัง
บะ ไม่ใช่
เอาเหรอ
วันนี้ไส้เดือนเนี่ยคุณประโยชน์ที่เขามีให้เนี่ยมันมากมายสำหรับดินเลยนะ
เอา อ๋อยังไง
จะมาพัฒนาพื้นดิน
โอ้ขนาดนั้นเลย
ไม่ได้เอามาไส้เดือนมาตกปลาไปไม่ใช่อย่างนี้เลยไปเลยลุงเบิ้มรออยู่แล้วโอ้แต่ช่วงดาวติดดินในวันนี้นะครับเราจะมาพูดคุยกับลุงเบิ้มนั่นเองนะครับเป็นนักพัฒนาที่อยู่ในพื้นที่วังน้ำเขียวครับสวัสดีครับลุงเบิ้มครั
โอ้ย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับลุงเบิ้มครับ
บ
ฮิตติดดินลูกทุ่งดาวติดดิน
นะฮะบรรยากาศในส่วนของลุงเบิ้มฮะ
ครับ
บอกได้เลยว่าเป็นดอกไม้นานาพันธุ์นะฮะ
ครับ
สีสันมากมายกันไปฮะ
อ่า
กลิ่นหอมนั่นจนใจครับ ลุงเบิ้มครับเท่าที่ทราบมาคือลุงเบิ้มเนี่ยไม่ใช่คนพื้นที่วังน้ำเขียวนะ
อ่า
อย่างว่าคนกรุงเทพเกิดกรุงเทพ
ครับ
แล้วทำไมถึงมาอยู่วังน้ำเขียวได้ครับ
เรามีรุ่นน้องที่สนิทกันมาก
ครับ
อยู่ที่ภูเรือ เขาทำหน้างัวอยู่ที่นั่นเขาทำหน้างัวอยู่ที่นั่น เราก็ใฝ่ฝันเพราะเราสนิทกันมาก
ดอกหน้าวัว
ดอกหน้าวัว
ดอกหน้าวัวเนี่ยนะ
ดอกหน้าวัวดอกหน้าวัว เราก็อยากจะไปอยู่ตรงนั้นเราไปเขาบอกว่าพี่ถ้าพี่จะทำหน้างัวเหมือนผมเนี่ยนะ
อืม
วังน้ำเขียวเหมาะสุดเราบอกเฮ้ยวังน้ำเขียวอยู่ที่ไหนเฮ้ยวังน้ำเขียวอยู่ที่ไหน
ไม่รู้จักด้วย
ไม่รู้จัก <laughs> เราบอกอยากจะไปอยู่ที่ภูเรือนั่นแหละตอนนั้นที่ภูเรือกำลังบูม
ครับ
อืม
เขาแย่งกันซื้อเราซื้อไม่ทันเรานึกถึงเพื่อนอยู่ที่ปากช่องบอกหาที่ให้หน่อยนี่มัน
ครับ
พื้นที่ที่เรานั่งอยู่เนี่ยนะตรงนี้
ถึงที่ วังน้ำเขียวเนี่ย
วังน้ำเขียวอืม
แล้วพอดูแล้วเป็นไงครับตัดสินใจชอบ
เห็นอากาศถามแฟนเราก็กะจะมาอยู่กันสองคน
ครับ
แล้วอย่างที่เราเกิดมาตั้งแต่ต้นรายการนะครับว่าคุณลุงเบิ้มเนี่ย
ครับพี่
มาพัฒนาในเรื่องของดิน
อ่า
แล้วเจ้าไส้เดือนมาจากไหนครับยังไม่ฟังมายังไม่เห็นแบบ
<laughs>
มีแบบไปสัมผัสมันเลย
เออ
มันเริ่มมาได้ไงครับ
อ่า
เผอิญมีรุ่นพี่คนหนึ่งนะเป็นอาจารย์อยู่ที่มหาลัยเขาก็เอา แผนพัฒนาของมหาลัยเอามาพัฒนาการแปรรูปผลผลิตเกษตรอะไรลงมาทางนี้
ครับ
แล้วเขาก็มีเลี้ยงไส้เดือนด้วยจะให้ความรู้ตรงนี้กับเกษตรกรในพื้นที่ว่าที่สภาพอย่างวังน้ำเขียวเนี่ย
ครับ
มันเป็นที่เนินลูกเนินสลับซับซ้อนเนี่ย
อืมอืม
การทำพืชไร่ไถแล้วปลูกแล้วฝนลงมาหน้าดินไปหมดปุ๋ยไปหมด
ช้าไปหมดเลย
อ่า
หมดเลย
หมดเลย
เพราะนั้นพอปีที่สองมาทำอีกทำไปเรื่อยๆ
ไม่ขึ้นแหละ
บางคนไปทำที่สูงมั่งอะไรมั่ง
อืม
ขาดทุนตลอดดร.กนกเนี่ยนะ แกก็เอาตัวนี้มาทำจังหวะที่ลูกชายแกกลับจากออสเตรเลีย จะต้องไปอยู่เชียงใหม่
ครับ
แกก็เลยไม่ทำไงทำโครงการตรงนี้ค้างไว้แล้ว ลุงเห็นมีประโยชน์ ก็เลยรับช่วงต่อ
ก็เลยรับช่วงต่อ
อืม
แล้วก็คำว่าดินตาย เป็นเรื่องจริงซึ่งหลายๆคนเริ่มเข้าใจแล้ว
อืม
ทำแล้วมันไม่ได้ผลเนี่ย ทั้งที่เราใส่ไปปุ๋ยแพงขึ้นเรื่อยๆจากกระสอบ 400-500 เดี๋ยวนี้เป็นพันกว่า
อืม ครับ
คราวนี้เรามาเจาะเรื่องของไส้เดือนเลย
ไส้เดือนอีกแล้ว
อืม
ว่าคราวนี้ลุงมา เอาพันธุ์อะไรมา เลี้ยง
มาเลี้ยงครับ
เราเลี้ยงพันธุ์ แอฟริกัน
แอฟริกัน
กัน
กับของยุโรป
ฮะ
พันธุ์ไทเกอร์
มันต่างกับไส้เดือนที่เราเจอตามพื้นดินใน
แล้ว
ต่างกัน
ประเทศไทยไงครับ
ไอ้ที่จะเป็นตัวเล็กๆนะไม่ใหญ่มาก
ตัวเล็ก
ครับ
มันจะกินเก่งขี้เก่งแล้วที่เราเลี้ยงวัตถุประสงค์ของเราคือต้องการขี้ของมัน
พูดถึงไส้เดือนนี่คิดถึงจะไปตกปลาอย่างเดียวนะฮะคิดถึงจะไปตกปลาอย่างเดียวนะฮะ เอาเป็นเหยื่อตกปลาอย่างเดียวแต่ว่าเอามูลมันมาทำอะไรมันทำให้ดินอุดมสมบูรณ์ขึ้นมาได้ยังไง
แน่นอน ใช่ครับ
คือมูลไส้เดือนเนี่ยมันจะมีจุลินทรีย์
ครับ
อยู่ในนี้เยอะมาก คือในดินพื้นๆไปก็มี
มีอยู่แล้ว
แต่มันมีทั้งไม่มีประโยชน์กับมีประโยชน์ถ้าการใช้เคมีไปเยอะๆมากๆจุลินทรีย์พวกที่มีประโยชน์เนี่ยมันตายหมดแล้ว
หมดไป
นะดินตาย จุลินทรีย์ที่มีอยู่ในดินเนี่ย
ครับ
มันก็ขาดการกระตุ้นด้วยปัจจัยที่เหมาะสมใช่ไหมเราก็ตัวจุลินทรีย์ที่อยู่ในมูลไส้เดือนเนี่ย มันเป็นส่วนใหญ่เป็นจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์เราก็เอาไปผสมกับเครื่องปลูกสมมติว่าเราปลูกต้นไม้ต้นหนึ่ง
ครับ
ระบบรากของมันจะต้องเจออะไรบ้างถ้ามันต้นไม้จะโตดี
ครับ
มันก็จะต้องเป็นโครงสร้างของดินที่ร่วนซุยมันมีความชื้นบางทีความชื้นเราลาดไปฝนตกลงมา ถ้าดินแข็งไม่ร่วนซุย
มันก็ไม่ขึ้น
ตกมาไหลทิ้งหมด
มันก็ไปหมด
ใช่ไหมเพราะเอาหน้าดินไปหมด
ไส้เดือนดีนะคะ เพราะว่าเป็นปุ๋ยธรรมชาติใช่ไหม เพราะเราอยู่ที่นี่ จริง ๆ เราก็หนีจากเมืองมา มาอยู่กับธรรมชาติ มันก็น่าจะใช้ อย่างเงี้ย เหมือนไม่ใช่ปุ๋ยเคมี แต่เป็นปุ๋ยพวกเนี้ย
ฟังแบบนี้แล้วนะครับเชื่อว่าเกษตรกรที่บางคนเนี่ยเอ๊ะทำไมปลูกอะไรก็ไม่ขึ้นเหมือนกันบางทีอาจจะนำวิธีการนี้เนี่ยไปปรับหน้าดินได้แล้วก็ไปทำเป็นปุ๋ยชีวภาพแบบนี้ก็ได้นะครับซึ่งอยากจะบอกเลยว่าเดี๋ยวทางลุงเบิ้มจะพาไปดูด้วย
เออ ครับพี่ ครับ
ทำง่ายมาก
ไป
ไปครับลุงครับทางไหนครับ
ลุง เชิญครับ
ไป
ต้องว่ายน้ำไปป่ะครับต้องว่ายน้ำไปป่ะครับ
ยัง
เดินเดินรอบ
ไม่ต้องว่าย เดินลุยไปเดินลุยไป มาทางนี้เลยนี่มานี่มานี่
ทางนี้ใช่ไหมลุงครับ อันนี้คือทางเข้าเลย
ทางเข้า
และนี่ก็คือฟาร์มไส้เดือนของลุงเบิ้ม
โอ้โหนะครับ
นี่ ที่วางอยู่ข้างหน้านี้อะไรครับลุงครับ
กะละมังไงครับหนุ่ยไม่รู้จักนะฮะ
กะละมัง
ก็คือเลี้ยงไส้เดือนในกะละมัง
ใช่
อ๋อนะครับมีทั้งหมดประมาณกี่กะละมังครับลุงเบิ้ม
ประมาณสัก 50-60 กะละมังมั้งตอนนี้นะครับ
โอ้
5 60
จากเคยเลี้ยงอยู่200กว่า
ครับ
ครับหายไปไหนครับลุง
300 หายหมดเพราะว่ากระรอกกระแตมันมากิน
ขโมย
แล้ววันนี้นะครับใครที่สนใจที่อยากจะพัฒนาผิวดินนะครับวันนี้เนี่ยได้เรียนรู้ถึงการเริ่มเลี้ยงไส้เดือนเลยเริ่มยังไงก่อนครับลุง
ครับพี่เบส
ไส้เดือนเนี่ยต้องมีที่อยู่ของมัน
ที่อยู่ก่อน
เราก็ใช้ พวกมูลงัวมูลควายเนี่ย
ครับ
แห้งเก็บมาเสร็จแล้วเราก็มาหมักน้ำสัก
มาหมักน้ำ
4-5 วันเราพอมันหมดแก๊สแล้วก็เอามา
เอามาลง
ใส่กระมังเนี่ยประมาณสัก2
ครับ
ใน 3ของ
2 ใน 3
กระมัง
ไหนหนุ่ย
อ่ะ
ผมยังไม่เห็นตัวไส้เดือนเลยนะครับเห็นแต่อะไรก็ไม่รู้กลมๆ
นี่คือไข่มันเรียกโคคูนเป็นไข่ของ
ไข่ อุ้ย
ไข่ไส้เดือน
ไส้เดือน ใช่
ไหนขอดูตัวหน่อยดูตัวหน่อย่
ไข ใบหนึ่งไม่ใช่ไส้เดือนตัวหนึ่งนะ เป็นร้อยร้อยตัว
นี่
เฮ้ย โหเต็มเลย
อุ้ย
อันนี้คือพันธุ์อะไรนะครับลุง
พันธุ์ยุโรป
พันธุ์ยุโรปเนี่ย
พันยุโรป
ไทเกอร์
ตัวจะเล็กใช่ไหม
ไทเกอร์
ตัวเล็กตัวเล็ก
แล้วมูลมันล่ะครับ
เสือ
มูลมันคืออันไหน
นี่นะที่เห็นว่าคือมูลมันหมดเลย
อ๋อหมดเลย
นี่ใช่ไหมโอ
ถ้าเป็น
้
มีมูลงัวควายมันจะเป็น
อย่างนี้
ก้อนๆอย่างนี้
จะแข็งๆอ่ะนะครับอ่ะแต่มันจะแตกต่างกันอยู่ตรงมูลวัวคือฝั่งขวามือผมแล้วก็
เลยนะเนี่ย ทั้งหมดเลยเหรอครับลุง
มันปนกันไง
ปนแล้ว
ขี้ไส้เดือนก็มีขี้งัวก็มี
ครับ
อ๋อ
ดูด้วยสายตาก็บอกเอง
นะฮะ
อ๋อ
ได้ว่าความหยาบความละเอียด
ว้า
ใช่ไหม
วผมว่าถังหนึ่งนี่มีเป็นแสนตัวไหมครับ
อ่ะฮะ ถึงไหม
ไม่
ไม่ถึง
ไม่ถึง
อ่ะถ้าผมไม่เชื่อฮะเดี๋ยวให้หนุ่ยนับดีเดี๋ยวให้หนุ่ยนับดีกว่า
นั่นไง
แล้วจะหาพันธุ์มาลงแน่ครับลุง
ฮะ
อยากจะเอาแอฟริกันหรือว่ายุโรปจะไปเอามาจากไหนครับไส้เดือนสมมติว่า
อันนี้ซื้อเข้ามา
เกษตรกรที่บ้าน
ซื้อเข้ามา
ซื้อได้ใช่ไหมก็ไปซื้อได้
ตัวไส้เดือนล้วนๆกิโลประมาณ1,000 บาท
อ๋อ
1,000 บาทแพงเยอะมากเลย 1 กิโลหนึ่ง
กิโลนึงนี่เยอะนะ
กิโลนึงเนี่ยมันสามารถจะเติบโตไปได้
มหาศาลเลยนะ
ครับ
เยอะนะ
อันนี้พันธุ์ยุโรปใช่ไหม
พันธุ์ยุโรป
แล้วพันธุ์
แอฟริกันอยู่นู่น
ไปดูแอฟริกันไหม
แอฟริกันอยู่นู่น
โอเคไป
อ้าวดูแอฟริกันกันต่อ
นี่เลยมา
ไป
ลุงครับแล้วตรงนี้มันคือซุ้มอะไรครับลุงฮะ
ซุ้มอะไรก็เป็นโรงเรือนที่เรา ทำไว้สำหรับแยกพันธุ์จากเมื่อกี้นะเมื่อกี้มันพันธุ์ยุโรปนะของไทเกอร์นะ
ครับ
ครับ
อันนั้นไทเกอร์
อันนี้เป็นของแอฟริกัน
แอฟริกัน
ขอดูหน่อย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 
ว่องไวกว่าผมขออนุญาตดูนะ
ลองดู
ดูซิว่าพูดภาษาอะไรดูซิว่าพูดภาษาอะไร ขยายอีกแล้วนะฮะ
ไอ้นี่มันโตมันไปปุ๊บปุ๊บมันจะหนีเราเร็วกว่า
โอ้โหเยอะมากเลย
เดี๋ยวแต่ดูลักษณะตัวมันแล้วมันเล็กกว่าไอ้ตัว
ตัวเล็กกว่าแต่มันไวกว่าไหม มันปุ๊บปุ๊บหนี
ไวกว่ารู้สึกไวกว่า
เราเจอแสงปุ๊บหรือว่าเจอมือเราเนี่ยมันจะหนีเร็ว
และอีกหนึ่งอย่างที่อยากจะให้ดูเป็นตัวอย่างก็คือการทำโรง
ครับ
เรือนเนี่ยนะ
พี่เบส
ดูการใช้วัสดุอันนี้ลุงเมื่อบอกว่าใช้วัสดุเก่าหมดเลย
เก่าหมดเลย
นะฮะคือมีอะไรอยู่ไม่ต้องไปลงทุนเพิ่ม
หยิบมาเลย
ไม้ไผ่ที่ก็ไม่มีกอไผ่อยู่หลังบ้าน
ก็
ครับ
แล้วก็ไปตัดมา
จัดเลย อือฮึ
อย่างเงี้ย
หลังคา
หลังคาก็เป็นผ้าใบเก่า
ครับ
ไม่ได้ลงทุน
ไม่ลงทุนอะไร
คู่ถังกะละมังต่างๆที่อยู่เรียงตุ่มตรงนี้คือไม่ต้องไปซื้ออะไรเลย
ฮะ ไม่ได้ซื้อ
นะฮะ
ซื้อก็น้อยมาก
ครับ
ครับผม
ใช่ไหม แล้วก็อย่างเนี้ยอย่างคนที่อยู่ที่คอนโดที่กรุงเทพเนี่ย
ครับ
บางคนเข้ามาสนใจเขาก็มีวิธีเลี้ยงอีกแบบหนึ่ง
ครับ
เลี้ยงในคอนโดไส้เดือน
คอนโดไส้เดือนเป็นยังไงฮะ
ไปดูไหมไปดูไหม
นี่ไง
อยากดู
ไปดู
ไปดูเลย
<laughs> อยากดู ว้าวไหนล่ะครับคอนโดครับลุงครับ
นี่ไง
นี่เหรออันนี้ผม
คอนโดสูง
รู้สึกว่าเป็นที่ใส่เสื้อผ้าแล้วก็ใส่ชุดชั้นในนะ
ใช่คนที่อยู่
เก็บของเก็บ
ครับ
ในบ้านแคบๆไม่มีพื้นที่นะมีมุมนิดนึง
ครับ
อันนี้เลี้ยงสามารถจะเลี้ยงไส้เดือนได้ไม่ใช่ว่าจะต้องมี
เลี้ยงได้
อ๋อ
ที่กว้างเหมือนบ้านเรา
อ๋อง่ายๆเลยนะ
ใช่ไหม ก็ได้มีเอาชั้นใส่ กางเกงในของหนุ่ยนี่แหละ
ครับ อ๋อ
มา
อ๋อ
ใช่ไหม แล้วก็เอามาเจาะรู
ลุงพูดตรงเลยต้องเจาะรูลักษณะต้องเจาะรูนะครับ
นะ นี่นะ เจาะรูเพื่อให้อากาศมันเข้าไป
ครับ
เจาะข้างบนเสร็จแล้วก็เจาะที่แต่ละชั้น
ครับ
เพราะไส้เดือนเนี่ยมันต้องมีอากาศหายใจพอนะแต่แสงไม่ชอบไม่ต้องแสงก็ได้
ครับ โอ้
นะ
ยิ่งมืดยิ่งชอบ
ชิงชอบ
โอ
แล้วก็ตอนนี้ชั้นนี้มันเป็นสี่ลิ้นชักใช่ไหม
้ ครับ
เราให้เลี้ยงไส้เดือนแค่3 หมายว่าเราเจาะพื้นแค่
3 อีกหนึ่งล่ะ
ครับ
3 อีกหนึ่งเนี่ยชั้นล่างเอาไว้สำหรับ
อีกหนึ่ง
เลี้ยงกระแตเลี้ยงกระแต
เก็บ
กระแตขึ้นมากินหมดเลย
แล้วแต่มากินง่ายๆใช่ไหม
ครับเอาไว้คือลองน้
ข้าง รองน้ำเขาเรียกน้ำชะ
อ๋อลอง น้ำชะ
น้ำชะน้ำเยี่ยวไส้เดือนเนี่ย
ำชะ
ใครๆก็ทำได้
แน่นอนพี่
เสร็จแล้วเนี่ยเมื่อทำได้มูลของไส้เดือนเรียบร้อยแล้วต้องไปทำการเกษตรแล้วคราวนี้
เอาไปใช้
นี่แหละฮะ
เอาไป
ประโยชน์
ไปใช้ประโยชน์
ใช้แล้ว ลุงเบิ้มก็เอานำไปใช้ประโยชน์ด้วย
เราไม่ได้ซื้อปุ๋ยเคมี
ครับ
เราไม่ซื้อยาเคมี
ครับ โอ้ work ตรงนี้แหละ
แล้วลุงเอาไปทำอะไรบ้างเห็นข้างหลังมีสวนมะนาว
สุดยอดเลย
ข้างหลังทำมะนาว
อ่า
อยากรวยจะทำมะนาวหน้าแล้ง
เป็นมะนาวต่างดุดด้วย
มันเขา
ลุงครับนี่มันคืออะไรฮะทำไมมันเหมือนกับน้ำอ้อยจัง
นี่ไงที่เมื่อกี้พูดให้ฟังเรื่องของน้ำชะ
น้ำชะอ๋อ
หรือว่าเป็นน้ำสกัดชีวภาพคือน้ำฉี่ไส้เดือน วิธีการใช้ประโยชน์เราจะเอาใส่โคนก็ได้เทใส่โคนเลยก็ได้
ครับ ครับใส่โคนก็ได้แล้วในมือผมนี่แหละฮะ
ใช่ไหมหรือจะพ่นใส่ใบก็ได้เนี่ย
ยังไง ปริมาณแค่ขวดหนึ่งนี่มันจะทั้งสวนลุงเลยเหรอ
ไม่ได้ เรามีเยอะแยะ
แล้วถ้าเกิดมีสวนใหญ่ครับลุงอยากจะได้น้ำที่มาอย่างเงี้ยต้องมีวิธีการเพิ่มเติมไหม
โอ้ยสบายเลย เราจะขยายได้เราเอามูลไส้เดือนเนี่ย
เอามูลมา
1 กิโลนะสมมตินะ
1 กิโล
1 กิโล
เราก็ใส่น้ำเข้าไป
ครับ
ครับ
10 ลิตร
10 ลิตร
แช่ไว้คืนหนึ่ง
ครับ
อ๋อหมักมันเลย
แช่ไว้คืนหนึ่ง
อ่าฮะ
เช้ามาเราก็ ไปเอาน้ำเนี่ยมาใช้โดยตรง
ลุงครับตอนนี้ผมพร้อมแล้วครับนั่นแหละมา
ครับผม
ลองใส่ดู
เอาลุยกันเลย
ลุยเลย
นะฮะ
ขออนุญาตวาง
ลอง
อุ้ยอุ้ย กำลังจะ ทำไร่มะนาวพอดีลุง
ดี
ครับ
ครับผม
ไล่มะนาวนี่ยังไงอ่ะไปมะนาวไป
ปิดแน่น
ไม่ใช่ไม่ใช่ ปั๊มลมครับพี่
ปั๊ม
แล้วหิ้วไป
เอาละ
อันนี้ก็พ่น
นี่แหละนะฮะภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับแล้วก็เป็นเกษตรอินทรีย์อย่าง
ครับผมพี่เบส
ลงทุนน้อย
ชัดเจนนะ
ลุงทำไมมันลูกมันเยอะจังอ่ะ
โอ้นี่
เยอะ
<laughs> มันสุดยอด
เพียบเลยมะนาว โอ
อยู่ที่เนี่ยเราไม่ใช้เคมีเลยปุ๋ยเคมี
้ ครับเอาคราวนี้เดี๋ยวเรามาปรับผิวดินโดยใช้มูลไส้เดือน่นะครับ
นี มูลไส้เดือน ลุงครับผมแล้ว
มูลไส้เดือน
นะครับมูลไส้เดือนเนี่ยมันใช้กับต้นไม้พันธุ์อื่นได้ไหม
ทุกชนิดทุกพืชทุกพืช
ทุกชนิด
ใช้ปุ๋ยขี้ไส้เดือนนี่นะคะ เอามาใส่ต้นดอกไม้เนี่ย แล้วก็ใส่มะละกอมะละกอลูกยาวมาก ลูกยาวถึงเกือบครึ่งเมตรนะคะ จริงๆ อันนี้เรื่องจริงนะครับเอาตัวเขาเองก็ได้ทานกับเราด้วย เอาไปให้คุณเบิ้มคืน เอามะละกอไปใช้ขี้ไส้เดือน เปลี่ยนกันไหมคะ
วันนี้เชื่อว่าทุกคนได้ความรู้แน่ใครที่อยากจะพัฒนาเป็นเกษตรกรหรือว่าตอนนี้มี IDEA ว่าอนาคตชีวิตของเราเนี่ยอยากจะมาทำเกษตรผมว่านี่เป็นอีกหนึ่งองค์ความรู้ที่สามารถไปพัฒนาไปต่อยอดได้เยอะมากเลยนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณมากๆเลยกับลุงเบิ้มนะครับเป็นผู้พัฒนาผิวดิน
ครับ นี่เลยพี่เวส ครับ
ระดับต้นๆเลยนะฮะของวังน้ำเขียวนะฮะขอบคุณลุงเบิ้มด้วยนะคร
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสัดีครับครับ
บนะฮะอยากให้ลุงเบิ้มครับ
อะไรขอบคุณยินดีครับ
ฝากไปถึงเกษตรกรหรือว่าฝากไปถึงคุณผู้ชมในรายการของฮิตติดดินหน่อยครับผม
การทำเกษตรปัจจุบันนี้หลายคนคงจะเจอ ว่าทำแล้วมันไม่ได้ผลทำแล้วขาดทุนเพราะว่าต้นทุนค่าแรงก็ดีค่าปุ๋ยก็ดีเนี่ย มันแพงขณะที่ผลผลิตราคามันไม่ได้ขึ้นนะครับแล้วก็สิ่งหนึ่งที่เราทำไส้เดือนตรงนี้เนี่ย ประเด็นหนึ่งคือ เคยได้ยินว่าดินตายใช่ไหมครับดินตายคือการใช้สะสมไปหรือว่าการชะล้างของฝนของน้ำเนี่ยทำให้หน้าดินไปปุ๋ยไปเนี่ยแล้วก็เหลือจะดินที่เป็นดานเป็นแข็ง
อืม ครับ
ครับ
ๆการใช้มูลไส้เดือนมันจะเป็นการปรับปรุงโครงสร้างของดินให้สามารถที่จะ ลากพืชดูดซับไปได้เพราะนั้นอยากให้ พี่น้องที่เป็นเกษตรกรนะครับ คิดทำยังไงให้ดินมีชีวิตขึ้นมาเพื่อ เงินในกระเป๋าเราจะได้เพิ่มมากขึ้น นะครับ
นะครับส่วนใครที่อยากจะมาศึกษาหรือว่ามาเรียนรู้กับลุงเบิ้มนะครับโทรมาปรึกษาลุงเบิ้มหรือว่าจะมาดูพื้นที่จริงก็ได้อยู่ที่วังน้ำเขียวนี่เอง
นะครับ ได้ครับ ครับครับได้ครับได้ครับดี
ไม่ใกล้ไม่ไกลนะครับเอาล่ะแล้วช่วงหน้านะครับลุงเบิ้มก็ยังอยู่กับเรา
แน่นอน
และลุงเบิ้มเนี่ยก็จะมาทำอาหารเด็ดๆ
โอ้
เดี๋ยวไปเจอกับช่วงของครัวติดดิน
ตัวติด ไปกันเลย
ไป
ไป
เดี๋ยวหน่อยเดี๋ยว
ครับ
อะไรลุง
ลุงยังค้างอยู่เรื่องของการฉีด
อ๋อ
น้ำนี่เอาให้เสร็จเนาะ
เอาให้เสร็จ
ให้เสร็จเลยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
โอ้ดี
แล้วเดี๋ยวจะไปเลี้ยงข้าว
โอ้
ครับผม
พอฉีด
ยโอ้
ครับผม
ย
พอฉีดปุ๋ยเสร็จแล้วตัดหญ้าตรงนี้หน่อยนะ
ได้อีก
เพราะยังมันมองรกอ่ะ
โอ้เยี่ยมเลย
นะ
เยี่ยม
เยี่ยมเลย
เอาหน่อยช่วยหน่อย
โชคดีนะ
เยี่ยมเลย
ช่วยหน่อย
หนุ่ยนะฝากด้วยนะ
เอานะเอานะเอานะ
มันสุดยอด เย้มักนาวไงไปไว้เด้อลูกเด้อ ลูกทุ่งฮิตติดดิน
ช่วง ทั่วติดดิน มาแล้วฮะในช่วงของทั่วติดดินที่ผางาม Adventure นะครับแล้วเราอยู่กับคุณบีครับสวัสดีครับคุณบี
ครับผม สวัสดีครับ
แนะนำตัวกับคุณผู้ชมหน่อยครับ
สวัสดีครับผมบีนะครับนกรวุฒิการากรนะครับผมเป็นเจ้าของบ้านผางามเราก็ยังเป็นผู้ที่ดูแลเรื่องความปลอดภัยเรื่องกิจกรรมผจญภัยนะครับดีใจมากเลยวันนี้เราได้
ครับผม ครับพี่บี
นักผจญภัย2คนนะครับมาที่นี่ฮะ
ใช่แล้วครับ
นี่เลย
ครับ
วันนี้ต้องฝากตัวด้วยนะฮะแต่อยากจะให้พูดถึงบ้านผางามนิดนึงว่าความสนุกความสุดยอดของที่นี่
ยินดีครับ
เออ
คืออะไรครับ
ครับสุดยอดของที่นี่เลยนะครับในช่วงนี้เลยครับอย่างแรกครับด้านหลังที่เราเห็นนะครับตอนนี้นะครับ
ครับ
โอ
เป็นช่วงที่หน้าที่สวยที่สุดของบ้านผางามนั่นคือท่านสามารถจะได้มาชมทะเลหมอกนะครับ
้ ว้า
และจริงๆแล้วของขึ้นชื่อที่นี่นะครับก็คือกิจกรรมผจญภัย
ว ครับโอ้
โอ้ เยี่ยมมากๆเลยนะ
อยากจะรู้
ครับ
ครับแต่ว่าวันนี้นะครับ
แล้ว
แฟนๆรายการฮิตติดดินนะฮะแล้วพวกเราสองคนเนี่ยจะ
ครับ
ครับผม
ได้มาผจญภัยกัน
แน่นอนนะฮะผม
ครับ
แต่ต้องให้คุณบีพาไป
นี่แหละ
ผมคิดว่าจะได้ติดดินกันอีกไม่กี่นาทีหลังจากนั้นแล้วเท้าเราจะลอยจากพื้นไปหมดแล้วนะฮะ
ครับผม เอ้าผมจะได้เห็นคนไทยบินได้เลย
มา ที่นี่มีกิจกรรมเพียบครับ
เพียบขนาดไหนเดี๋ยวเราไปดูกันเลย
ไอตัวนี้มันชื่ออะไรพี่
ตัวนี้เหรอฮะชื่อว่าไฟ
Flying Fox
ทางทีมงานพี่บีก็บอกว่าอันนี้เนี่ยความยากระดับอนุบาล
ครับ อนุบาล
จิ๊บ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  พร้อมหรือยังหนุ่ยครับพร้อมแล้ว
อนุบาล
จิ๊บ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  ลุยเลย
ยอด 1 2 ไป
สุดยอดฮะทาซาน ฐานสองฮะทาซานพร้อมแล้ว
ฮิตติดดิน สุดยอด มีการกระตุกกันด้วย
สุดยอดเลยต้องฐานสุดท้ายเลยขอบอกเลย มันมากเลย สี่ฐานยังมันเลยขอบอก เป็นไงครับมาถึงฐานนี้กายคอสเตอร์ครับหนุ่ย
ชิลชิลพี่
ไม่กลัว
baby baby
แสดงว่าพร้อมเต็มร้อย
เต็มร้อย
เพราะฉะนั้นแล้วไปลุยกับหนุ่ยกันเลย
ไป
โอ้โหเป็นไงครับหนุ่ยครับ
ไม่ได้ครับ
สุดยอดเลยครับผม
โอ้โห
นี
พี่
สุดยอดมาก
่
มันสุดยอดอีหลี
แบบว่า
ครับ
ดีใจด้วยที่วันนี้ได้มาสนุกกันเฮฮากันนะครับ
ครับผมคุณบีครับ
ครับผม
ครับ
แหมเพราะฉะนั้นแล้วนะฮะใครที่อยากจะมาสนุกสนานแบบนี้นะฮะผจญภัยความมันอย่าลืมมาที่ผางาม Adventure ที่นี่นะฮะเปิดต้อนรับ
ครับ
ทุกวันเลย
ทุกวันนะครับทุกวันแล้วก็สามารถมาจะมาพัก
ครับ
ครับ
หรือว่าจะพักแล้วมาเล่น
ครับ
หรือไม่พักแวะมาเที่ยวมาเล่นอะไรเงี้ยก็ได้เหมือนกันหรือว่าบริษัทมาทำ
อ่าฮะ
team building ด้วยเพราะว่าตอนนี้เนี่ย
ครับผม
บ้านผางามครับข่าวดีคือเราได้รับเลือกเป็น1 ใน 5นะครับสถานที่ที่จัดประชุมท่องเที่ยวสัมมนาดีที่สุดในประเทศไทยนะครับ
ครับ โอ้โ
โอ้
1 ใน
ห
5ด้านกิจกรรมผจญภัยฝากช่วยๆเลยนะครับฝากเข้าไปโหวตครับถ้าท่านชอบเราท่านเป็นแฟนเรา
ยังไงครับ
ครับ
นะครับไปกดลิงก์นะครับแล้วก็จะมีรางวัลสำหรับคนที่โหวตด้วย
ครับ ครับ
โอ
นะเพราะมีการ
ผมนะฮะ
้
จับรางวัลให้นะครับ
ส่วนใครที่เคยมาแล้วนะฮะจะกด love ด้วยก็ได้ไม่ว่ากันนะฮะ
ครับ
วันนี้ขอบคุณคุณบีด้วยนะครับที่วันนี้พาเรามาสนุกสนานแต่ว่ายัง
<laughs> ครับผม แน่นอน
ครับ
ไม่หมดนะฮะความสนุกสนานที่ผางาม Adventure นี้พรุ่งนี้อีกหนึ่งวันในช่วงทัวร์ติดดิน
อีกยกหนึ่งอีกยกหนึ่งนะครับ
ใช่แล้ววันนี้ ลาไปก่อนขอบคุณคุณบีครั
ขอบคุณมากครับ
บและพบกับพวกเราได้ใหม่นะครับทุกคืนวันพฤหัสศุกร์นะครับเที่ยงคืน55นาทีและคืนวันเสาร์นะครับเที่ยงคืน20นาที
ติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวของฮิตติดดินได้นะครับทาง Facebook Fanpage แล้วก็ทาง Instagram นี่เล
ว้าวครับ
นะฮะแล้วเรา3คนลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ
ย สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ
อ่ะในขณะที่หนุ่ยตีไข่นะฮะกระทะจุดหรือยังฮะทอดไข่เจียวเลยฮะ
จุดไฟแล้ว
โอ้นะฮะ
สุดยอด
ไม่มีอะไรเลยครับนี่ที่ซ้อมนะครับจะตื่นเต้นทำไม
อ้าวก็นึกว่าสามจริง
ไปลุยลุยลุย ไปหนุ่ยคนแรก
ลูกทุ่งฮิตติดดิน